ตอนนี้ก็ได้หญ้าเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานตอนเย็น ทำได้ประมาณ แปดกอ แล้วก็ต่อมาต่อตอนเช้าเมื่อกี้ เมื่อเช้าเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เปลือกที่ที่เราแกะออก ที่ลอกออกก็จะมัดเป็นอย่างนี้ ดูอาจารย์กูนะคะ อาจารย์ Google เขาบอกไว้ ก็ให้เขาเป็นปุ๋ย เขาเรียกมันยำมัน ความหวานก็จะเพิ่มขึ้นก็คือใบอ้อย เราก็จะทำเป็นปุ๋ย เดี๋ยวเย็นนี้ว่าจะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ อันนี้ปลูกต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ สองต้น น่าจะรอด เดี๋ยวต้องไปดูที่ที่จดไว้ เพราะค่อยจำความจำไม่ค่อยดี จดไว้อยู่ว่าปลูกอะไรบ้าง มันหลายต้น เป็นจุดๆ นี่นะคะ เรียบร้อยจากที่รกๆเมื่อวาน เมื่อวานตอนเย็นแล้วก็ วันนี้ช่วงเช้า ถือว่าออกกำลังกาย ลอก ลอกออก เพราะว่าอาจารย์กูนะคะ อาจารย์กูบอกมา อาจารย์ Google บอกมา เราก็ดูตาม YouTube ตาม Google ที่เขาทำมาก่อน อันนี้ก็ทำยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เราทดลองดู หลังจากทำงานเหนื่อยๆก็มานั่ง ทำอย่างนี้ก็โอเค เดี๋ยว ถ้าใครมาหา มาเยี่ยม ก็จะได้กินอ้อยคั้นน้ำนะต่อไป อันนี้ก็คือปลูก เป็น แม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวจะขยายพอเขาโตสัก หกเจ็ดเดือนก็จะขยายไปปลูกเป็นไร่ ไม่ต้องซื้อพันธุ์ พันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งนะคะ อันนี้คือพันธุ์สิงคโปร์น้ำผึ้งอ้อยคั้นน้ำ นี่ได้เกือบสี่เดือนแล้ว ปลูกได้เกือบสี่เดือนแล้ว มันโตโตไม่เต็มที่เพราะว่า มันรกตอนแรก หญ้าเยอะมาก รก เนี่ยวันนี้เพิ่งจะได้เลิกมา ลอก ใบที่มันแบบ ตายคาต้นน่ะ เขาบอกว่าต้องลอกออกแบบนี้นะคะ ดูจากอาจารย์ Google ไม่งั้นแมลง ต่างๆที่มันจะมาเกาะเกาะนะคะมา มันจะมาแอบอยู่ตามซอกอย่างเงี้ย มันจะเข้าไปอยู่ในนี้ ถ้าถ้าใบสดๆอย่างเงี้ยไม่ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเริ่มตาย เริ่มตายแล้วมันก็จะเข้าไปแอบอยู่นะคะ จากสังเกตดูมันจะมีขาวๆบ้าง ตอนที่เรายังไม่ลอก อันนี้ก็ใช้เป็นต้นพันธุ์ได้เพราะว่ากิ่งอย่างเงี้ย กิ่งอย่างเงี้ย มันก็จะเอาไปปลูกใหม่ได้เนี่ย เขาบอกว่าต้องเป็นปุ่มๆแบบนี้มันจะออกตามนี้แหละ เอาไปปลูก ตอนนี้ก็คือเราทำแม่พันธุ์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปปลูกได้ แม่พันธุ์จะปลูกได้ประมาณ หกถึงแปด เดือน ถึงจะใช้ได้ เนี่ยมันจะเป็นปุ่มๆ ปุ่มๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวดูคอยดูตอนต่อไป ถ้าใครมาเยี่ยมมาหาก็ต่อไปก็จะมีอ้อยคั้นน้ำหวานๆ เขาบอกว่าคนเป็นเบาหวานความดันอะไรก็กินได้นะคะ เป็นน้ำตาลธรรมชาติ ดูจาก Google นะคะ เขาบอกว่าคนเป็นเบาหวานความดันก็กินได้ ไม่ไม่มีส่วนไปทำลายอะไรเหมือนน้ำตาลทั่วไปนะคะ เป็นน้ำตาลจากธรรมชาติที่คนเป็นเบาหวานความดันสามารถกินได้นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ววันนี้